ขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนกันอยู่แล้วนะครับว่าเมาไม่ขับปรากฏว่าก็พูดไปเหอะเมาแล้วขับก็เจอเป็นระยะล่าสุดนี้มาอีกแล้วเมาขับกระบะแล้วซิ่งไปชนคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนะเป็นรถบรรทุกที่มาพร้อมกับคาน
โอ้
โอ้โฮ
แล้วเสียบเข้าไประหว่างกลางพอดีเลยเหมือนในหนังอ่ะ
เข้าไปอย่างงี้ <chuckles> เออ ค่
ครับ
เพียงแต่ในหนังมันจะรอดไปได้ไง
ะ
อันนี้ไม่พ้น
อันนี้ไม่พ้นอันนี้ติดแงกอยู่แบบนี้
เออ
โอ้โฮ
แล้วสภาพเอาจริงๆคุณผู้ชมครับ รถเนี่ยมันรอดไปไม่ได้ดูแบบนี้ก็เหมือนคนไม่น่าจะรอด
เออ ครับ
แต่รอดฮะไม่เจ็บเลย
โอ้
ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะก็เลยเข้าไปคุยหน่อยสิคือคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงถนนปทุมธานีบางเลนนะฮะที่อำเภอไทรน้อยแล้วคนขับกระบะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เคราะห์ดี
แม่ ตอนที่ออกมาเนี่ยนักข่าวเราไปเจอพอดีเลยก็ไปถามว่าพี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวก็ไม่ค่อยอยากจะให้ข้อมูลเท่าไหร่เหมือนหงุดหงิดแต่พูดประมาณว่าถนนมันไม่ดี
อืม
เนี่ยทางมันแคบแล้วขับอยู่ดีๆคุณผู้ชมครับก็เสียหลักพุ่งไปชนใต้คานปูน
แล้วมันเสียหลักหรือยังไงมัน
พี่พี่ พี่แขวนพระอะไรอ่ะ
อืม
เพราะดูรถแล้วมันน่าจะแบบเยินไง
ครับ
รถมันยับเยินพี่เขาก็บอกว่าอ๋อผมบูชาหลวงปู่ทวด เนี่ยก็พูดแค่นี้ลองฟังดูฮะ
รถมันเกี่ยวปุ๊บ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก พี่ก็รู้ถนนมันแคบเห็นไหม
อ่า แล้วมันเสียหลักหรือยังไงมัน
มันไม่เสียหลักหรอกพอเราเลี้ยวปุ๊บเลย
อ่า
ปุ๊บปุ๊บมันเกี่ยวกันปุ๊บมันก็โอเคแล้ว
ใส่กำลังแซงใช่ไหม
ไม่ได้แซงอะไรพี่เวลามันปุ๊บรถมันเกี่ยวปุ๊บเข้าใจไหมพี่
รถมันเกี่ยวกัน
ใช่ครับผม
แล้วมันก็
อ่ามันเกี่ยวปุ๊บปุ๊บ
ม้วนเข้ามาเลยเหรอ
เออปุ๊บปุ๊บเลย
อ่ะพี่นะนี่คือคำชี้แจงของคนขับกระบะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ฝั่งคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อกันบ้าง เขาบอกว่าเขาขับอยู่เลนซ้าย
ครับ
กระบะเนี่ยวิ่งมาเลนขวา
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนจะแซง
อืม
อืม
นะ แล้วจู่ๆก็ลดความเร็ว
อืม
แล้วก็ไปต่อท้ายรถบรรทุกอีกหนึ่งคัน พอจังหวะที่จะแซงขึ้นมารอบสองคุณผู้ชมครับ หมุนเข้ามาเลย หมุนเข้ามาแล้วก็มามุดใต้คานปูนที่เขาบรรทุกมา
ค่ะ
อืม
เขาบอกพอลงมาปุ๊บนะ คนขับกระบะอ้างบอกก่อนเลย ยางรถมันไม่ดี
โอ้โห
นี่พูดแบบนี้นะคุณผู้ชม
เออ
แล้วเมื่อกี้ก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราว่าถนนไม่ดี
ถูกถนน
ค่ะ
เลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาแบบนี้
แคบ เออ
ตำรวจบอกมันแปลกๆนะ
เมาไหมอ่ะ
เออไปโรงพักหน่อยสิ จับเป่าหน่อย เนี่ยตำรวจให้เป่าปูด
เป็นไงครับ
ตัวเลขครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมา
สองร้อยสิบสอง
อ่ะสองร้อยสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม สองร้อยสิบสอง ค่
ครับ
นี่นี่
ะ
สองร้อยสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมาเกินกฎหมายกำหนด
โอ้โ
ครับโอ้โห
กฎหมายบอก
ฮเกิน
เมาไป
ห้า
ไปเยอะ
เยอะ
สิบ
เลยแหละ
เลยนะ
ประมาณสักสี่เท่าตัว
<chuckles> ใช่ค่ะ
พี่ครับผมว่าไม่ใช่ถนนแคบแล้วแหละ
เออนะ
พี่คงตาพร่า
<chuckles>
โอ้โห ไม่ได้นะฮะ
<laughs> เออ
นี่ยังเคราะห์ดีที่พี่ไม่เป็นอะไรอ่ะ
อืม
ครับ นี่แหละเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมนะเมาแล้วขับนะ
เออ ครับ
ถ้าจะเมานู้นอยู่บ้านกลัวจังเลยวันหยุดยาวหกวันไง
ค่ะ อ
เออ ใช
ฉลองฉ
่
า
ลองอะไรกันอีกอ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยว
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.